อากาศร้อนมากเลย
ไอ้ปื้มจริงไม่ต้องใส่จอก่อนแล้วนะ buff มา
เออผมไม่เคยใส่เกราะเจาะให้จริงอยู่แล้วพี่
ก็ไม่ต้องใส่ให้ตัวหน้าด้วย
ผม
มันไม่สนใจเกาะเวลามัน cast skill อะ
พวก หมายถึง hunter เหรอ
มันไม่ได้เหมือนทวิตนะของ
น่ารักจัง
Twitch มันจะสะบั้นก็คือจะเจาะเกาะให้เพื่อนใช่ไหมแต่จริงมันไม่สนเกาะก็คือมันไม่ได้เจาะเกาะให้เพื่อนแต่แค่
อ่ะฮะ
skill มันไม่สนเกาะงงปะ
ไม่งงไม่งงอารมณ์เหมือนเป็นดำเป็นความเสียหายจริงแต่ว่าเป็น damage แดง
ไม่เป็นความเสียหายจริงดิ
ไม่อารมณ์ไงอารมณ์เหมือนแบบไม่สนเกาะ
ความเสียหายจริงไม่มีแล้วออกไปแล้วมีแต่ความเสียหายปลอม
เออ ไม่ค่อยปลอมนะ
จริงบอกแวนสี่เก่งมาก
แวนการ์ดเหรอ
ความเสียหายปลอม
เฮลซิงอะ
แวน
แวนแวนแวน
ไม่รู้จะไปทางไหน
แวนแวนแวน
ก็ไปทางนี้เลยแล้วกัน
แวนแวน อะไรนะ
<laughs> เล่นอะไรดีวะมันมาวิกมาเยอะๆดิเมื่อไหร่กูจะได้มีคลิปมึงวะไอสัตว์
เออแล้ววอลวิกมันมีแบบว่าอะไรเปลี่ยนแปลงมาไหมแวมเลยเหรอฮะไม่ใช่สิหมายถึงอ๋อหมายถึง
มีแวม
skill มันมีแวมเพิ่มมาเหรอ
อ๋อแผ่นนี้เหรอแผ่นนี้
หรือว่าต้อง
buff โบนัสความเสียหายมาตรงๆเลยมาวิก2ดาวแล้วว่าคนดูว่าไงอ่ะ
แต่ตัว1 บาทเซตนี้แม่งเหมือนตัว5 บาทมากเลยอะบางตัวแอดอย่างเงี้ยดูดิ ยังไม่ยิงผมเป็นขี้อะ
รออยู่นะครับมันจะมีคนสั่งคาตามีมึงสั่งอยู่คนเดียวไอ้บิกกี้
Nakama.
Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกมเปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอนสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะพร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม กูเป็นคนจดทุกอย่างเวลาคนสั่งอ่ะ มีแค่มึงไงที่สั่งไอ้เหี้ยไม่มีใครเขาสั่งหรอก
อาลี อาลีอย่างเงี้ยพี่
อุ้ยบิทแข็ง
แม่งมีลูกบอลมาเพิ่ม
มีคลิปไปแล้วอะซับแอคแท็กอะน่าเบื่อเกลียดเล่นอะ อีผมมีทั้ง E Conquest มีทั้งอันนี้เลยเหรอ งั้นไม่เล่นละหมาหยิบ E Conquest แล้วก็ไปชนะดีกว่า <laughs> ไปทางที่ง่ายกว่า
นี่อาเซียเป็นสกอร่าน่าสนใจ
แต่ว่าไอเทมผมค่อนข้างแย่ดีสุดคือ Seal Fast Hard อะ เป็น value เลยอะ E Conquest go to value มันซี่ mage มันจะพ่นไฟเบิลไหมก็เบิ้ลครับก็ทุกอย่างตัวอะไรที่เป็น mage ก็เบิ้ลหมดอะเชวน่าอย่างเงี้ยแปลงร่าง2ทีพุ่งไปพุ่งมาถ้าสเวนก็แปลงร่าง 2ทีปึ๊บปึ๊บ
วลักอย่างเงี้ย เยอะ
มิดแข้งก็ cast โล่2ทีปึ๊บปึ๊บเหมือนเวกอะไรเงี้ยซิกก็ปาระเบิด2ทีแต่ปื้มก็ชนะ2ทีติดอะไรเงี้ย
อย่างวอลวิกอย่างเงี้ยก็ตี2 ที
โอวิกไม่มี skill ไอ้สัตว์
เอ้า
เออนี่
ผมเคยเจออยู่นะเว้ยวอลวิกแม่งใส่ mage แล้วก็ใส่แปลงกายเมื่อไหร่มึงจะได้โบนัสอะ ทรมานจัด
เอ้ยเอาว่าเมนูมาแล้วว่าจากคุณบิกกี้เกวน buff มา2 patch ติดได้เลยได้เลยอ๋ออันนี้พิมพ์บอกผมเฉยๆใช่ไหม ก็อยู่ดีเขาก็พิมพ์มาว่าเกวน buff มา2 patch ติดนี่หว่าใช่ปะ โอเค
ก็ใช่ก็ไอ้นี่ก็บอกเฉยๆใช่
พิมพ์บอกเฉยๆใช่ไหมโอเค ผมทำ mage 10ได้เอาไปโพสต์ลงกลุ่มเลยครับโพสต์ลงกลุ่มเลยครับโพสต์ลงกลุ่มเลย
สุดยอดไปเลยนะไม่ว่านายเป็นใครอ่ะ
กลุ่มทุก
ฉันว่านาย
คนก็จะมาอวยคุณนะเก่งจังเลยครับบวก 99 ครับบวก 55ครับว้าวทำได้ไงครับเนี่ย
ยูเบอร์แชท ไม่เคยเจอใครเก่งขนาดนี้มาก่อนเลย
ไอ้ปื้มเลิกแสดิไอ้เหี้ย
เก่งสับ
โอ้โห ขอบคุณที่บอกครับ ก็ดูไอ้ปื้มไม่เลิกแซะเลยอ่ะ
เอ้ยแต่ว่าใครได้คำว่าเก่งสัตว์จากผมนี่คือมึงเก่งจริงนะ ปกติผมไม่ค่อยชมคนเท่าไหร่นะ
ปกติทำอะไรครับ
ด่าอย่างเดียวแต่นี่เป็นการชมและด่าไปในคำเดียวกันแสดงว่าเป็นการชมที่จริงใจ
ปื้มไม่ไหวเลย
เอ้าเขาก็
ผมจะบอกเฉยๆให้คนที่อ่านแพททำไม <laughs> ก็คุณ Super Chat มาแล้วคุณก็บอกไงครับว่าเกวน buff มา2 patch ติดนี่หว่าใช่ไหม
<laughs> เสร็จโจร
ไอ้ปื้มขำอะไรอ่ะ
เสร็จโจร
นนนาม้าเหลี่ยมนะ
<laughs>
ไอ้ปื้มนุ้ยปื้มมันขำเฮี้ยมากเลยอ่ะ
อร่อย
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวเล่นเกวนให้
เฮ้ย
อะไรผมเล่นมุกพึ่งแล้วโดนได้ไม่โม้เลยครับจริงมาดีน้องว่านครับ
เล่นมุกพึ่งแล้วโดนด่า
ถ้าได้1 บาท 4ดาวแล้วซื้อชามเพิ่มจะเป็น5ดาวไหมครับ
เออก็เป็นไปได้นะแต่ทำ4ดาวให้ได้ก่อน ฮัลโหล
ฮัลโหลอะไรกูก็นั่งขำอยู่ไง
น่าจะมีนะเป็นแบบว่าเป็นปริศนาให้เราได้แบบคิดสงสัยว่ามันจะมีไหมเนาะแล้วเราก็ต้องไปทำกันเอง
เป็นคนดูผมเป็นไก่ย่าง แล้วแม่งพร้อมใจกันพิมพ์หมดเลยนะเฮียเป็นไก่ย่าง
ไอ้เหี้ยเออว่ะ
เหมือนพวกมึงหิวไอ้สัส
แล้วทำไมผมคิดไม่ทันวะ
ไม่อะไรง่ายจะตายเป็นไก่ย่างทำไมมึงกินไม่ได้
เออผมลืมอ่ะมุกนี้แม่งมีนี่หว่า
ลืมเฉย
เฮ้ย
ปื้มก็ไม่เป็นไก่ย่างแหละ ก็เที่ยงแล้วเนี่ย อ๋อหิวอ่ะ เดี๋ยวเกวียนเล่นเกมหน้านะเกมนี้อยากเล่น value อ่ะผมชอบหยิบ e คอนเควสมากเลยเราไปเล่น value เงินมันเยอะอ่ะเอ้ยไอ้เชี่ยแอดไอ้สัตว์อย่า ขอร้อง โอเค สัตว์เลิกยิงดัมมี่กู เด็กเคี้ยนี่แม่งถ้าทำ4ดาวแล้วแปะไพ่อาลีมันยังบวกอยู่ไหมก็น่าจะบวกนะ จริงผมลงไอ้นี่ก็ได้นี่แต่ถ้าลงเว่ยมันได้ blaster แต่ว่านอมจะไม่มีประโยชน์ใช่ไหมจะไม่ได้ hunter ก็ ดีก็คือลงเว่ยคู่กับกาลิโอได้แวนนี่ก็ได้เหมือนกัน
เชื่อผมเลือกเสามาว่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแหละเองชนะอยู่ปิ้งเป็นหนุ่มเจแปนครับเลยลืมไก่ย่างบ้านเราจริงไก่ย่างจวดๆนะปื้มจวดอ่ะจวดไก่ย่าง
คือ หอมหอม
ที่หากินยากเหมือนกันนะไก่ย่างญี่ปุ่นเนี่ยกูพูดเลย
มันก็ตามร้านอิซากายะไงพี่
อ๋อ ไม่พี่นึกถึงไก่แบบใหญ่ๆปิ้งๆอย่างนั้นอะ
คือพี่ อ๋อ โอ้ถ้าเป็นตัวงั้นไม่ค่อยเพราะคนญี่ปุ่นแดกน้อย
ใช่ไง
ใช้คำนี้เลยกินน้อยจริงพี่ ยกตัวอย่างนะมื้อเช้าพี่ปกติมื้อเช้าพี่กินข้าวแบบไหนประมาณไหน1จานอะไรอย่างงี้ป่ะมีกับมีอะไรอย่างงี้
ใช่พี่กินแค่นั้นนะ
คนญี่ปุ่นแม่งกินบางทีก็น้ำซุปอ้าวเหี้ยแตก4เลยกู
ได้แต้มปื้มก็ถามอย่างไก่ย่างญี่ปุ่นนี่เรียกอะไรครับ
ไม่แตก3 ชิคเก้น
ได้อะไรไหมเนี่ย
มันเรียกว่าอะไรวะมันมีคำว่าย่าง2อย่างทำไมผมนึกถึงยากินิคุวะ
เป็นคนดูขำเฉยเลยอ่ะ
ยากินิ
แล้วคนดูขำอะไรอ่ะ
ฮะ ขำอะไรอ่ะ
มันไม่ได้ไม่ใช่เหรอแล้วพวกคุณขำอะไรไอ้เหี้ยงง
เมื่อกี้ชิคเก้นนะชิคเก้น
เออ ชิคเก้นก็ขำเหรอ
มันฮาเหรอ ไอ้เหี้ยถ้าฮานี่ผมเลิกคิดมุกอะไรลึกๆแล้วนะ
ไอ้เพิ่มคุณดูมาแล้วไก่ย่างคุง
ไก่โทริอะ อารุคุไก่เดิน
ไก่ย่างคุงคืออะไรวะ
โทริคุงป่ะ
ไม่ไก่ย่างคุงคืออะไร
There's beauty in even the smallest moment.
ไม่ ผมก็ไม่รู้
What is the ไก่ย่างคุง
Time flies like an arrow. Fruit flies.
เอ้ยทำไมฟอสสี่อ๋อต้องลงนี้
Time flies like an arrow.
โทริยากิเพิ่มคนดูพิมพ์มาโทริยากิ
ใช่ ถูกต้องครับโทริยากิ แปลว่าไก่ย่าง
ไก่ที่ญี่ปุ่นบินหรือเดินครับ
คาน
นี่คำถามอะไร ตอนนี้อันนี้เราได้อะไรกันได้อะไรกันบ้าง
คือต้องเข้าใจว่าวัฒนธรรมญี่ปุ่นค่อนข้างที่จะมีมารยาทเวลาเขาเดินเข้าหาผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเขาจะต้องค่อยๆคลานเข่าไปไก่ก็เช่นกัน
ไก่ญี่ปุ่นร้องยังไงครับไอ้ปื้มร้องไปแล้วเมื่อกี้
สังเกตได้ <chuckles> ไม่นั่นเสียงร้องไทย
ปื้มร้องรอไปแล้วปอกปอกไปแล้ว
คือลองสังเกตได้นะช่วงต้นขาของไก่อะจะแบบหัวเข่าจะออกดำๆปื้ดๆหน่อยอะนะไม่ได้จะเกิดจากการย่างหรืออะไรนะเกิดจากการคลานเข่า
เกิดจากอะไรคานเข่า
ไก่ช่างมีมารยาทซะจริงเลย
ไก่มันคานเข่าไป เสียงปอกปอกนี่เหมือนจริงว่ะปื้ม
ก็ผมเป็นไก่ ผมถึงได้คลานเข่า <chuckles>
ไม่ได้โฟกัสเกมตอนนี้
โฟกัสที่อะไรเมื่อกี้เจอไก่เข้าไปกูที่สามเลย
โฟกัสไก่อะไร ไก่อะไรอะไก่ที่ญี่ปุ่นกินข้าวหรือกินซูชิครับ
อืน่าจะซาชิมิปลาดิบ
โอ้โหไก่กินปลาดิบด้วยเหรอ
อะไรประมาณนี้ คือเวลาไก่ไปออกทะเลอะพี่มันไม่มีเตาแก๊สไงมันก็ต้องตก
ไก่ออกอะไรนะ
ออกทะเล ออกทะเลไปหาปลาอะไรใช่ไหม
ช่วยด้วย ล่าสุดไก่ออกทะเลไปแล้ว
มักจะพกโชยุไปด้วย
เย้ย
ส่วนใหญ่วาซาบินะเออถ้าสังเกตวาซาบิกับโชยุ
บีนี่บีต้องบีแบบนิ้วเต็มหรือว่าบีทีละบี
บีซ้ายบีขวา
โอเคห้ามกันบ้างครับ ไก่ตามหาวันพีชแล้วครับ ผมว่าไม่ใช่ไก่ครับออกทะเลปิงออกทะเลหยุดทีพี่ผมจะกินข้าวก็กินไปดิใครห้ามมึงไงเฮียใช่ป่ะปื้มเอ้ย
เฮ้ย ซูชิป่ะ อันนี้คือข้าวอะไรข้าวญี่ปุ่นป่ะถ้าข้าวญี่ปุ่นนี่ฮาเลยนะ
คุณจะกินคุณก็กินไปเดี๋ยวใครห้ามคุณนะบ้าเปล่าญี่ปุ่นมีไก่จ่าไหมครับ
อย่าลืมราดโชยุด้วยนะ ไม่ นั้นถ้าจริงๆแล้วอาจจะต้องร้องว่าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
เหมือนด้วย 1% ผมไม่มาวะ เรา win streak 7อะเราได้เงินจากดัมมี่เท่าไหร่ win streak 7 7 3 21ได้21 บาท
เฮ้ยคิดเลขไว
ก็พี่ให้ไก่คานเข่าไปไม่ไหวได้ไง นี่ต่อเนื่องเนี่ยเรียกมุกต่อเนื่อง
เป็นไก่มีมารยาท
อะไรนะ
ไม่เหมือนพี่เว้นเลย
ทำไม
พี่เว้นไม่มีมารยาทอันนี้ด่าเฉยๆไม่ได้เล่นมุก อยากด่าเฉยๆ
ไม่ได้ส่วนตัวอะไรหรอกแต่แค่อยากด่าเฉย
อยากเข้าไปเล่น TFT เอ๊ะทำไม ID กูเข้าไม่ได้
ทำไมครับ
วันนั้นพี่ก็ตั้งตี้เล่น SR กันอยู่
ผมอยากได้ล็อตอะได้ไหมอะ ล็อตไม่ได้ก็วอร์ม็อกไปเลยปะ ไอ้เฮียได้ล็อตจริงด้วยสัตว์ ดาบก็ได้ไออีเว้ยคืออยากได้ล็อตมาทำจูกันเล็ตเนี่ยไอ้สัตว์แม่งหาไม่ได้เฮ้ยหรือจริงๆผม สเตอร์เล็กเกตก็ได้นี่หว่า สเตอร์เล็กเกต หรือ IE ไม่ IE ดีกว่าเฮ้ยทำไมเมนูยากจังอะ รีโลเฮคาริมใส่ตาไพโล ขอบคุณคุณมิสอ่านว่าอะไรอะมิสลูอ่านว่าอะไร100 donation ขอบคุณครับเมนูนี้มันจะยากนิดนึงนะ อาจจะค้างหลายวัน
มิสโลอุระ
การมันสเวน Super Chat delay จังมันกากอะ Super Chat อะอ่านว่าอะไรนะพี่มิสลูล่าลูล่าปะอ่านว่าอะไรอะร้อย
โลเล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 โล
เนี่ยแล้วก็ไปเล่นลิ้น โอลาฟมัน mana 50ใช่ไหมเหี้ย mana แม่งโหดดีว่ะแป๊บเดียวโดดนาซาผมลงเวลหน้าได้ใช่ไหมเหมือนจริงก็ลงได้เลยปะแต่ถ้าลงเลยมันไม่ได้บัสเตอร์เว้ยอะ หรือลงแทนแจ็คไม่เอาโคโนไอไลท์โคโนทูคุ้มอยู่นะ ไอ้ดัมมี่อันนี้9 streak อะ9 3เท่าไหร่27ชนะอันนี้ก็เป็น30อะเฮียได้30 บาทจากดัมมี่อะ ว่าไงชนะปะเนี่ย
พี่เอาดัมมี่อะไรมา
ดัมมี่ต้องชนะหมายถึงว่าดัมมี่ไม่พังอะ
โอ้
Super Chat
โหติด
อิ่มอิ่มอะ ไอเทมแสง อาร์คแองอะ อาร์คแองอีโซกูดอะ
อังเองใส่ให้แพนดิออนพังดีอยู่นะ
คนละเซตเลยครับ ผมจะไปเล่นไอ้นั่นน่ะชื่ออะไรนั่นแหละ
โคโน
ไม่ใช่เซราด
นี้พี่ก็ต้องลงเวกแทนแจ็คปะ
ใช่ใช่ยังไม่เปลี่ยนใจเย็น
เฮ้ยได้เวกมาเพิ่มอีกตัวเวก3เลยพี่เวก3ไพโลอะไรเมื่อกี้ที่เขาส่งมาใช่ปะ
เวกอะไรเมื่อกี้ไอ้นี่
แน่เลย
เวกอะไรมึงวะ
โซอี้ไพโล
ไอ้นี่ก็วอร์ม็อกไปเลย แล้วเนี่ยไททัน buff มาโอลาฟสเกลเวทได้อะไรอะ ได้ความเร็วโจมตีก็คือโอลาฟที่โอลาฟใส่ไททันไม่เก่งเลยด้วยว่า ได้ attack speed ไปทำเฮียอะไร
กักแบบ โอ้แล้วมันเฮ้ย ไอ้แค่สปีดด
เฮ้ยดัมีมี่กูโอ้โหปื้มชวนคุย
ยืนซะหน้าแจ่มเลยเอ้ยแต่ว่าอยู่คนละฝั่งอยู่คนละฝั่งปลอดภัยอยู่ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยเชื่อผมเชื่อผมคำนวณมาแล้ว
โอเคโอเคโอเค แสดงว่าโอลาฟไททันไม่เก่งครับแค่เพิ่ม attack speed ได้ตีเร็วอะถ้าชอบตีเร็วก็ใส่ไททัน2อัน โอ้ยโอ้ยชนะอยู่ชนะอยู่ชนะอยู่
ถ้า ใส่ไททัน2อันพี่เอาไปใส่กุนซูไหมถ้า อ๋อมันไม่ได้แทงมันไม่ได้แทงโทษ
ถึกกว่าไงไททันอะ
ใส่อย่างอื่น
ตาฮันเตอร์นบ
ดูเหมือนตาแบบ
I love you item ปิ้ว ไม่มีโชจินว่ะ ไม่มีโชจินเหรอ ผมอยากได้โชจินมากๆทำยังไงอะตีอาร์คแองทิ้งเหรอ หรือว่าตีแค่ล็อตทิ้งแต่อันเผื่อทำฮอตโอลาฟได้ไง ผมว่าตีล็อตดีกว่า
ทำไมมันเหมือนสามหยด
สัตว์
น้ำหยดลงหินทุกวันน่ะ หินมันยังเปียกอ่ะ
<laughs> เอาไปเลยสามน้ำตา
อยากเก็บน้ำตานักใช่ไหม เอาไปเลย
ไอ้เชี่ย holy fuck ระบบมันไม่มีจำมั้งเหรอว่าแบบมีน้ำตาแล้วสองอันนี่จะตีทิ้งให้กูอีกอันหนึ่ง
มันจำ แต่มันจำคำที่พี่พูดก่อนหน้านี้ไง เออ น้ำตาเผื่อเก็บไว้ให้โอลาฟมันก็เลยแถมไป
อ๋อ โอ้ยผมแพ้หนูเวล9เจอกู
มันน่าจะคลิกขวาที่ดัมมี่ได้นะ ว่าได้มาเท่าไหร่หรือมีวะ ว่าได้เงินมาเท่าไหร่แล้ว
อ๋อ
<laughs> อยากเช็ค
นอรวยวะนอรวยค่อนข้างสนจวยนะครับเพราะว่า
มันไม่ค่อยมีใครด้วย
ไม่เพราะมานามัน90เอง มานามันน้อยกว่าไอ้นั่นเยอะเลยชื่ออะไร เซอร์ลาด
เออไอยูมิอ่ะพี่ชอบเอาไปเกาะคนไหน
เกาะแทง
มันช่วยฮิว ในเกาะ
เนี่ยผมเอาดัมมี่ไปยืนหน้าละเพราะเราน่าจะแพ้รัวๆละ บอร์ดคนหนึ่งเขาโลเปลี่ยนบอร์ดกันหมดละฟอสไพโล อินแคนเทอร์มัลติแวนการ์ดเซอร์ลาดวะเซอร์ลาดหยิบได้ไหมหยิบได้หยิบได้โอลาฟจะได้ฮอตหมายถึงไฟเตอร์อีกตัวหนึ่งเซอร์ลาดบูบับไปเฮีย
แต่พี่อยู่บนสุดเลยนะ
มานา120ใส่บูบับกี่คะแนน
พี่ก็เหมือนช่องแชทอะ
ยังมีคะแนนกูก็ไม่อยากให้คะแนนตัวเองอะโอเคมันเอาไปแล้ว
แบบว่า ไลฟ์นะ เนี่ย
2 เต็ม 10ครับ skill วันไหน เอ้ยนี่ไงซะโอ้บะโถเอ้ยเราก็มีระบบดีๆแบบนี้ไง
เฮีย
ไอ้เฮีย ผมมีล็อตในนี้ป่าวะ
มันจะไปใหญ่อาลากอะ
แล้วผมไม่มีล็อตในนี้เลยใช่ไหม ก็ใส่ E ไปนั่นแหละ
ไม่มีเลย
เราก็มีระบบดีๆแบบนี้ไง ที่ใครๆเขาก็ชอบกันแล้วผมลงวารัสไปทำไมวะน่ะเออวะ ทีนี้ผมก็ได้เบสสล็อตเมดด้านหลัง late game ละโชจินคิอาจจะผิดสายหน่อยแต่ไม่มีล็อตอะทำอะไรไม่ได้อาร์เจลสตูป อาร์เจลสตูปผมต้อง drop วารัสใช่ไหมลงเวยได้ฟลอส5อย่างน้อยสเวนเก่งกว่าเดิม นี่ขาย เอาดัมมี่ไปยืนเอ้ยอยู่มีเกาะดัมมี่ได้ปะ เกาะได้ด้วยนะวะ
อย่าบอกนะ
เกาะได้เกาะได้ <laughs> เหมือนกันครับ ไม่อยากเล่นนอร่ามันกากอะผมต้องรอเปลี่ยนเป็นเซอร์ลาดอะจริงก็เล่นได้แหละ2ดาวให้กูอะ ใคร2ดาวก่อนคนนั้นรับไป
บอกกันนะ
คนนี้รีโลแวนบาร์นะเนี่ยเวล7
เอาตรงนะผมอ่าน skill นอร่ามาผมยังจำไม่ได้เลยว่าแม่งทำอะไรได้
โยน portal อ่ะก็ไม่แปลกว่าปื้มนอร่ามันไม่มีใน Summoner Rift ก็เลยอาจจะงงๆว่าแบบมันทำอะไรได้มันมีใน LOR
บางครั้งแม่งก็โยนพวกอะไรนะไอ้พวกตัวเล็กๆออกมาช่วยตี
ไม่ใช่อันนั้นมัน portal ไอ้ตัก
อ๋อเหรอ บอสบอสใจ ผมดูช็อปจีนมาไง
นอร่าที่มี backpack ใช่ครับ backpack เฮ้ยมันให้น้ำตาอะไรขนาดนั้นวะไอ้เหี้ย อันนี้เราจะได้ฮอตอีกอันหนึ่งน้ำตาเงินเราทำอะไรอะ ดีสุด I think adaptive I think adaptive เข็มป่ะ
น้ำตาเยอะจริง
เยอะจริงเยอะจริง
This is so fun.
เยอะจริงเยอะชัง เอ้ยอย่างผมยังไม่ได้ drop สเวนใช่ไหมแต่ยัง drop ไม่ได้เพราะว่า ยังไม่มีอะไร2ดาวมาแทนมัน ขอ2ดาวมาแทนหน่อยจับ เฮ้ยคนนี้กาเลโอแบบ51ยังไม่3ดาวเลยอะ ไอ้ปื้มพี่มองกระจกอยู่
ทำไม
51เขายังไม่3 ดาวเลยนะ
คืออะไร อุ้ยมันไม่ใช่กระจกพี่มันคือตัวตนของคนทุกคนตอนเนี้ย
อะไร เผื่อพี่ไม่รู้อะ
I feel a blizzard coming.
เฮ้ยไลท์คู่อะ ไม่แจ่ม
สโมเล่นไม่ได้อะ
I am only as wild as magic.
เชี่ยแม่งมาสเปะสปะสัตว์เลยว่ะ
แยกกันนึกว่าแบบ นึกว่า
เอ้ยผมหน้า drop
วงดนตรีแตกวง
กาลิโอ เอา
ทัน
นามิลง
อืม
2ดาวดิไอ้เกมไอ้เหี้ยมาทำคุยอะไร2ตัว2ตัว2ตัวไอ้เฮ้ยเกมจับคู่ยัดไม่ โอ้ย แม่งเพิ่มอีกคู่หนึ่งให้กู โยนรองเท้าฟาดหน้าแล้วนะไอ้สัตว์
Cup of tea? Fine by me.
เอ้าเชื่อเซอร์ลาดผมไม่ได้ใส่
พอของพี่
เซอร์ลาดไม่ได้ใส่ไอ
ได้
แต่ไม่ตายไม่ตายเธอนี้ไม่ตาย
นี่พี่จะเอามอร์กาน่าแทนใจไม่
มอร์กาน่ามี2ตัวไง มันไม่2ดาวสักคนอ่ะปื้ม
อ๋อเออว่ะ
มอร์กาน่ากู2 ตัวนอร่ากู2ตัว2พ่อไงเฮีย
ไม่ใช่ พี่เล่นไอ้นี่ป่ะทูอะไรสักอย่างทูแทงกี้อะไรป่ะ
คุยส่งอยู่นั่นนี่สัตว์แม่งเหม็นมีหมาตัวไหนขึ้นเวล9มานั่งโล5 บาทแบบกู
4 บาทก็
เกมส้นตีนไอ้เฮีย แล้วกูขายนอร่าไปแล้วเสือกมีนอร่าอีกตัวหนึ่ง
เออ
เลยวะ มวยโลกันไม่มวยโลไม่ตัดฮิวเดี๋ยวต้อง drop กาลิโอลงอาลี เอาอาเคนาเยอะๆน่าจะแพ้อ่ะมันบอร์ดนี้มันเก่งมันต้องเซอร์ลาด2ไปเลยอ่ะมีเฮียอะไร2สักอย่างไอ้สัตว์
I only need time.
นี้ นี้ <coughs> นี้ คามิว2มอร์กาน่า2อ่ะเฮ้ยเชี่ยไพ่โอเค อย่างน้อยไพ่ขอทำเค้นเลือด300
ฮีไพ่พี่อยู่ฮีคาริมแน่เลย
ใช่ใช่ไม่ตอนก่อนสู้ถ้าเกิด วินาทีมันยังไม่นับอะมันเปลี่ยนทัน พี่เล่นหลายรอบแล้ว
จังหวะวาร์ปไปแล้วสักพัก
อีกแคสนึงเซราด ไอ้เหี้ยซิกเหลือเลือดไปทำเหี้ยสัตว์แม่งเหลือเลือดไว้ติ่งแมวเหี้ยซิกไม่ตาย
อุ้ย
นี่คู่นี่ใช่ไหม ลากันลงไม่คุ้มแล้วใช่ไหมเพราะว่าลงลากันมันได้
มันได้ preserve เฉยๆมันไม่ได้ fairy
มันไม่ได้ ไม่มันไม่ได้ fairy ไงแต่มันได้ preserve เรามี2ลงลากันได้ preserve 3ถ้าเกิดแทนเบก
ผมโคตรชอบเลยอ่ะพอพี่ไอ้ fairy แม่งปรับ
เอ้ยอ๋อแต่โคโนมันเกินนี่หว่า จริงๆน่าลงลากันมากกว่า
โคโนโคโนโคโน
ผมลืมดูโคโนแต่มันก็
แทนเวกใช่ไหม
เวกมัน2อ่ะ
เออเวกมันเกาะได้เยอะกว่าแต่ ผมว่า
มัน2ดาว หามิวเก็บให้หมดดิ อันนี้ซื้อได้ ตอนนี้เก่งที่ไดอาน่ากับมอร์กาน่า เดี๋ยวรอบหน้าโลต่อเซอร์ลาดขาดแค่หนึ่งอะครับ <laughs> ที่แปลว่า
เออเดี๋ยวฟรีโลเจอ
ฟรีโลนะฟรีโลนะขาดแค่หนึ่งอะครับ
ถ้าไม่ฟรีโลก็กดโลอีก2ทีเจออ่ะ ยังไงก็เจอ ที่เวล9เลยนะเว้ย
คลิม2ดาว
Time flies like an arrow. Fruit flies like banana.
เป็นไง
อย่าเอาหน่อยโว้ยน้อง เอาหน่อยเอาหน่อย ตอนนี้เซอร์ลาด true damage เท่าไหร่ 10%แค่กากเอาเลือด โอ้ย นี่ผมโดน charm stun ผมไม่ต้องการ charm อันนี้แล้วอะเพิ่มเปอร์เซ็นต์แชมเปี้ยนอะมาไม่ทันแล้วปะกู5 บาท2ดาวทั้งบอร์ดเลยไอ้เหี้ย มึงจะเพิ่มอะไรกูตอนนี้
แต่มิเลโอไงพี่
อะไรนะ
มิเลโอไง
<laughs> อ๋อ
นี่ก็ได้นะเผื่อพี่
มันเก่งแล้วตอนเนี้ย
ได้ damage เยอะขึ้นเรื่อยๆไง
charm เซอร์ลาดเพิ่งโดน nerf มาเหี้ยกาก
ไม่หมายถึงไอ้ไพ่ใส่เซอร์ลาด
ก็นั่นแหละก็บอกว่าเพิ่งโดนไพ่เซอร์ลาดนะเพิ่ง nerf มาเหี้ยมันกากต้องรอนู่นนะ 15%พี่เอาเลือดไอ้เนี่ยแหละอุ้ยไงวิดีโอ
มัน พี่ก็ไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะตอนนี้
อันนี้อะไรอ่ะเผาความเสียหายสูงสุด 30% เอา
หมดแล้วตอนนี้
อุ้ยเหี้ย
Only as wild as magic.
เชี่ย
Challenge accepted.
เป็นไง
อุ้ยนาซัต
พอดวงแบบว่า
อยากซื้อจัง
5 บาทมา
มันเล่นนาซัตเยอะจะซื้อดัก
อุ้ย เชื่อแล้วนะเชื่อไม่มีเงิน
นาซัตทูเมดอะ
นี่มองกันหน้าค่านาซัตแล้วให้นาซัตเป็น2ดาวดิ
<laughs> Let's go let's go ไปครับเซอร์ลาด โดน5ตัวหน้า เอ้ย ว่าแปลกๆติด Ascension ละคามิวเก็บให้หน่อยเก็บ เก็บเก็บเก็บสวยตายไปควายเฮีย
เออพี่ผมถามหน่อยไอ้เมื่อกี้
top four
มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของ5บาทใช่ป่ะแล้วมันเป็นลดของอะไรอ่ะ
อ๋อเออว่ะหรือมันเกิน 100% ลองนั่งบวกดิ
เปอร์เซ็นต์อื่นมันลดป่ะ เออเดี๋ยวผมเอ้ยคนดูนั่งบวกให้หน่อยดิ
14 บวก19 บวก 24บวก29บวก14อ่ะเท่าเดิมนี่14บวก19บวก24บวก29บวก14เอ้ากูบวกผิด14บวก19บวก24บวก29บวก14ก็100เท่าเดิมอ่ะไปลดของอะไรวะไม่รู้ว่ะ น่าจะลด1บาทมั้ง1บาทน่าจะเป็น 15% มั้งถ้าจำไม่ผิด
มันลดทุกอย่างเลยเหรอ
ไม่รู้ ไป เซอร์ลาจะไม่ random โดนตัวข้างหลังแล้วนะครับโดนปรับมาจะโดนแค่5ตัวที่อยู่ใกล้มัน ก็คือต้องฆ่าตัวหน้าก่อนแต่ว่าแรงขึ้นนะ ที่คามิวกูเริ่มมันลดเลยแต่ ตายไปเหี้ย
อ๋อพี่มันลด
top 2
1 บาท2 บาท3 บาท4 บาทอย่างละ1%แล้วมาเพิ่มให้5 บาท
ไม่รู้กู top 2
ย้อนกลับไปดู
ที่เหลืออะไรอุ้ยมันหยิบไพโลมันเป็นไพโล5 มาดิสัตว์
เชียร์ไพโลเฮคาริมปะ
ก็ไม่เหลืออะไรทำนอกจาก ว้าว ว้าวว้าวว้าว มันเอาวารัสยืนตรงนี้เหรอ จริงๆวารัสตอนนี้มันยืนแถวหลังสุดได้แล้วนะครับ ไม่ผมว่าผมยืนเหมือนเดิมนั่นแหละ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันไม่มีตัวริมใช่ปะ โอเคไม่มีตัวริม เอ้ยเชยทำเคนผมอยู่ขวาสุดอะทำเคนต้องอยู่ตรงกลางเลยแปะทำเคนเหมือนเดิม ท็อปหนึ่งโชว์น้องๆไปดิ สลัดเอาให้
ไปเลยไก่ย่าง
สลัดอยู่ริมขวาเพราะว่าถ้าเกิดมันโดน5ตัวก็จะมีโอกาสโดนวารัสแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น สัตว์
ในที่สุดพี่ก็ชนะเกมจับคู่สักที
ไม่ได้เก่งไอ้เหี้ยขอขิงหน่อยเหอะ ขอขิงหน่อยเหอะ
เป็นเพราะเสาเลยนะเป็นไงด้วยเสาด้วย
จริง ใครจุดประทัดครับโดนเซอร์ลาดผมอันนี้ชื่อคลิปอะไรดีคนดูชนะเพราะไก่เหรอ
ฮะเหมือนมีไก่สักตัว
ชื่อคลิปว่า Comps ไก่ย่างญี่ปุ่น
เสือหลาดไก่ย่างถูกเผา
ชื่อคลิปว่าชื่อว่าไก่ย่างญี่ปุ่นเฉยๆเอ้ยอันนี้ Comps ไก่ย่างญี่ปุ่นนั่นแหละก็คือคนดูไม่สามารถรู้ได้นะว่าผมเล่น
เนี่ยเทริยากิ
comp อะไร นะครับคือต้องเข้ามาดูเท่านั้นนะครับถึงจะรู้ว่าเล่นอะไร
แล้วคือหน้าปกเป็นอะไรไก่ย่างเงี้ยเหรอ
เป็นไก่ย่างญี่ปุ่น หน้าปกเป็นไก่ย่างญี่ปุ่นด้วยไม่รู้ว่ากูเล่นอะไรอ่ะ
พลัง 5 ดาวไงไก่ย่าง แล้วทำไมคอนเทนต์เวลาพูดแม่งต้องไปลงคลิปตลอดด้วยวะคนดู หยุดชวนคุยดิ
ก็เวลาคุยมันสนุกกว่าไง คือคนดูเขาใช่ป่ะคนดูเล่นเป็นหมดแล้วใช่ป่ะแบบเล่นดูตามเว็บไปดู Challenger คนนู้นคนนี้ดู Master คนนู้นคนนี้คนดูเล่นเป็นหมดแล้ว
พี่เก็บ70 บาททำไมยังเห็นอยู่เลย
<laughs> คนดูเขาเล่นเป็นหมดแล้วเขาแค่มาเอาความฮาจากเราเข้าใจไหมนี่มันถึงยุคเวลาของการฮาแล้ว
คือผมไม่ค่อยฮาดีประเด็นน่ะ
เมนูมีอะไรบ้างเนี่ยแป๊บนึงจดกัน
มันมีคนฮากว่าผมอีก